สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อดั้ม3คิวเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 110 แรงม้าครับ รหัสคัสซี NKR 58E รหัสเครื่องยนต์ 4BE1 110 แรงฝาดำครับ รถจดทะเบียนปี 2538 ครับ รุ่นนี้มี power ครับ หัวสีสันตามสภาพครับ ภายในอุปกรณ์ครบ รถขับใช้งานปกติกระบะดำสภาพดีครับดำบรรทุก 3 คิว เครื่องเกียร์สมบูรณ์ใช้งานปกติครับ รถวิ่งทางไกลได้สบาย หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดำ3คิวราคาเบาๆ คันนี้ขายตามสภาพในราคา 189,000 บาท 189,000 บาท เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็ม หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามเบอร์โทรได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ